สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับเปิดไพ่ดูดวงกับ Channel ต้นโกมุตนะครับ มาแล้วกลับมาแล้วคลิป random นะครับ เดือนพฤษภาคมวันนี้วันที่1นะ แต่ละราศีต้นทำคลิปสั้นไปแล้วนะครับ แต่ละราศีหลังจากดาวพฤหัสย้าย จะโชคดียังไงบ้างจะมีเรื่องดีๆยังไงบ้างต้นทำเป็นคลิปสั้นไว้แล้วนะครับอยู่ใน short นะ มาครับ หัวข้อในการอ่านไพ่ คลิปนี้นะครับ ข่าวดีต้อนรับเดือนพฤษภาคมนะครับ มา เช็คพลังงานหน้าไพ่กันดูก่อนนะครับ ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้บ้างนะครับ ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้บ้างนะครับเช็คพลังงานหน้าไพ่กันดูก่อน นะ Temperance Devil The Hierophant 10ไม้เท้า3ไม้เท้า อ่ะ อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง เป็น6ใบเดียวกัน นะครับนี่ Page of Cups นะครับ เด็กถือถ้วย ตัวตนของคุณนะครับตัวตนของคุณช่วงนี้ เป็นช่วงที่กำลัง ปรับพลังงานหาสมดุลตัวเองอยู่นะครับ บางคน อยู่ใน ช่วงที่ เศร้าอยู่ในช่วงที่หนักมาก่อนนะครับอยู่ในช่วงที่หนักช่วงที่เศร้ามาก่อนตึงมาก่อนกังวลมาก่อนเครียดมาก่อนนะครับ กำลังพยายามปรับตัวเองจูนตัวเองให้ดีขึ้น กำลังพยายามจูนตัวเองให้ร่าเริงให้มีความสุข ในทุกๆวันให้ได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งสำหรับบางคนเล่นมากเกินไป บางคนเล่นเกินไป ติดเล่นเกินไปนะครับ บางทีก็ ละเลยหน้าที่ละเลยงานตัวเองเกินไปละนะครับเที่ยวมากเกินไปเล่นมากเกินไปนะครับ ยังไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่จะต้องทำเท่าที่ควรนะครับ ทีนี้ เหตุการณ์ สถานการณ์ที่เข้ามากระทบคุณ สำหรับคนที่เล่นมากเกินไปนะครับ สำหรับคนที่เล่นมากเกินไปตอนนี้เป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่คุณน่ะ อาจจะติดงอมแงมกับสิ่งที่คุณกำลังเพลิดเพลินอยู่นะครับ มันเป็นไปได้ว่า คุณ กำลังติดงอมแงมกับสิ่งที่คุณเพลิดเพลินอยู่นะครับสำหรับคนที่เล่นมากเกินไปนะ ทีนี้สำหรับคนที่ เครียดเนาะสำหรับคนที่ตึงสำหรับคนที่แบบว่า ดาวเศร้านะครับที่กำลัง ฮิวตัวเองขึ้นมาเนี่ย ที่กำลังปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาให้สดใสขึ้นกว่าเดิมเนี่ย หาสิ่งต่างๆมา สร้างความบันเทิงให้กับตัวเองเนาะ ทีนี้ ไอสิ่งที่คุณหามาสร้างความบันเทิงให้กับตัวเองเนี่ยอย่าใช้มันมากเกินไปนะครับให้รู้ limit นะถ้าสมมติว่าคุณติดซีรีส์ก็เอาให้รู้ limit ตัวเองนะครับ ดูซีรีส์ดูได้ผ่อนคลายได้แต่อย่าผ่อนคลายให้มากเกินไปนะครับ ถ้าติดขึ้นมาจะยุ่งนะครับเดี๋ยวจะเสียการเสียงานเอานะครับ ทีนี้ สิ่งที่คุณกำลังคิดเป้าหมายของคุณนะ เป้าหมายของคุณก็อยากจะไปให้ถึงฝันนะครับอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายนะครับ อยากจะฝึกฝีมือฝึกฝนประสบการณ์ ฝึกความชำนาญหาความรู้เกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ อยากจะไปให้ถึงสิ่งที่ฝันนะครับ คนรอบข้างคู่ครองครอบครัว ถ้า ไม่หาปัญหามาให้ คุณ แบกนะครับ เขาก็เป็นห่วงคุณว่าตอนนี้คุณแบกภาระหนักนะครับเป็นได้สองอย่างเลยอย่างแรกคือ คนรอบข้างคู่ครองครอบครัว หาภาระหนักมาให้คุณแบกนะครับ อีกมุมหนึ่ง เขาก็มองเข้ามาที่คุณเขามองว่า ช่วงนี้คุณดูหนักจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ หนักจังคุณหนักจังเลยคุณแบกภาระหนักจังเลยนะครับ เป็นห่วงอะไรประมาณนี้นะครับมีสองแง่นะ แง่หนึ่งคือเขาหาเรื่องมาให้คุณแง่ที่สองคือเขาเป็นห่วงคุณนะครับเพราะว่าคุณกำลัง ดูเครียดเกินไปนะครับ อยากให้คุณได้ผ่อนคลายบ้างอยากคุณดูหนักเกินไปแล้วนะครับ ทีนี้อดีตของคุณ อดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณก้าวแล้วนะคุณก้าวหน้าไปยังสิ่งที่กำลังลงมือทำนะครับ คุณเริ่มลงมือทำกับสิ่งที่คุณกำลังอยาก เป็นอยากจะทำอยากจะได้นะครับคุณเริ่มลงมือทำแล้วนะครับคุณมีการก้าวไปข้างหน้าแล้วนะครับมีการเริ่มลงมือทำแล้วนะครับ แล้วเนี่ย ตอนเนี้ย คุณก็ไอเดียบรรเจิดนะครับ ไอเดีย บรรเจิดด้วยได้รับไอเดียใหม่ๆด้วยได้รับ ความสุขพอสมควรกับสิ่งที่ตัวเองจะทำนะครับ มีไอเดียมี การ create มี แนวคิดใหม่ๆแนวคิดดีๆเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำนะครับนี่คือพลังงานของคุณนะ คลิปนี้ใช่ของคุณไหมตรงกับเรื่องราวของคุณไหมถ้าใช่มาดูกันต่อครับ Queen of Wands แปดถ้วย The Hangman ได้ Priestess อุปสรรค สำหรับสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับ อุปสรรคสำหรับสิ่งที่คุณอยากจะทำคือ งาน คุณมีไอเดีย มีแรงขับ เกี่ยวกับงานมากๆนะครับ ทีนี้คุณมุ่งเกี่ยวกับงานของคุณ คุณมุ่งเกี่ยวกับงานของคุณคุณยุ่งมากเกินไปนะครับ คุณยุ่งมากเกินไปคุณมี passion กับงานบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น สิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆนะครับสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำบางไอเดียนะครับคุณหมกมุ่นกับมันมากเกินไปนะครับ ทีเนี้ย ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อคุณนะ ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อคุณแล้วก็สิ่งที่คนภายนอกเขามอง คนรอบนอกเขามองเข้ามาที่คุณนะครับ ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อคุณตอนนี้คุณหันหลังให้กับสิ่งที่มันไม่ใช่แล้ว หันหลังให้กับสิ่ง ที่ มันไม่โอเคกับคุณแล้วนะครับอะไรที่มันไม่โอเคกับคุณคุณไม่เอาแล้วนะครับ แล้วในสิ่งที่ คนภายนอกมองเข้ามาที่คุณเขาก็มองว่าคุณน่ะ ไม่เอาแล้วเหมือนกันคุณน่ะ กำลังจะ ไปในทางใหม่แล้วนะครับ คนรอบข้างเขามองมาที่คุณเขามองว่าคุณน่ะกำลังจะไปทางใหม่แล้วกำลังจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เริ่มที่จะเปลี่ยนจากคนเดิมไปเป็นอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ เปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่เข้าท่าไปสู่อีก part หนึ่งที่อยากจะลองแล้วนะครับ เนี่ยสิ่งที่คุณกังวลอยู่เนี่ย สิ่งที่คุณกังวลอยู่คือสิ่งที่คุณกำลังทำเลยนะครับ คุณหยุดนิ่ง คุณหยุดนิ่งเพื่อหาคำตอบนะครับ คุณหยุดนิ่งเพื่อหาคำตอบว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตัวตนของคุณน่ะ คุณเครียดใช่ไหมตัวตนของคุณนี่คือสำหรับบางคนนะตัวตนของคุณเนี่ยคุณเครียด คุณเครียดคุณตึงคุณกังวลนะครับ จนคุณจะต้องมา ทำการปรับสมดุลให้ตัวเองสามารถมีความสุขได้มากขึ้นเนี่ย จะต้องมา เยียวยาตัวเองแล้วจะต้องมาแบบ refresh อารมณ์ตัวเองแล้วนะครับก็คือมันตึงกับสิ่งที่อยากจะทำมากเกินไปเนี่ยจนจะต้องหาอะไรมา สร้างความบันเทิงให้ตัวเองแล้วนะครับ ด้วยความที่มันเครียดมากๆเนี่ย แล้วคุณก็คิดแต่กับเป้าหมายของตัวเองเนาะ คุณก็คิดเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเองอยู่ตลอด ทีนี้ คุณกังวลว่าที่คุณหยุดพักจากงานที่คุณอยากจะทำเนี่ย ที่คุณหยุดพักจากเรื่องเครียดๆที่คุณทำอยู่เนี่ย มาหาความบันเทิงให้ตัวเองเนี่ยมาพักหาความบันเทิงให้ตัวเองเนี่ยเพื่อหวังว่าจะได้การผ่อนคลายบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณกังวลว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง ถ้า คุณได้พักบ้างแล้วเนี่ย คุณพักบ้างแล้ว คุณกลับไปทำต่อมันจะดีขึ้นไหม เนาะมันจะดีขึ้นไหม ที่คุณวางงานมา entertain ตัวเองเนี่ยมาหาความบันเทิงให้ตัวเองเนี่ย พอคุณพักผ่อนจนพอใจแล้วเนี่ยคุณกลับไปทำงานของคุณต่อเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการไหมนะครับ ไพ่สรุปของคุณคือ The High Priestess นะครับ ไพ่ความสามารถ จากภายในเลยนะครับคุณจะรู้ได้จากภายในเลยคุณจะแบบว่ามีความรู้มากมายนะครับ สิ่งที่คุณอยากจะฝึกฝนสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาทักษะอยากจะแบบว่าฝึกความสามารถอยากจะรู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยจะไป ถึงไหมจะทำได้ไหมนะครับสิ่งที่คุณอยากจะทำนะ สุดท้ายสรุปแล้วคุณจะทำได้นะครับ The High Priestess นี่เป็นคนที่มีความสามารถสูงนะครับ มีความสามารถสูงนะ ความสามารถสูงถึงขนาดที่ว่า แบบว่ามันรู้อยู่ในใจได้เลยว่าอันนี้ไหวอันนี้ต้องทำแบบนี้อันนี้ทำได้นะครับ ขนาดนั้นเลยนะครับ มันตื่นรู้อ่ะมันใช้บางคนเนี่ยใช้คำว่าตื่นรู้เนาะ ตื่นรู้กับสิ่งที่ทำนะครับรู้ลึกรู้จริงกับสิ่งที่ทำนะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะ <coughs> เขารู้ลึกรู้จริงกับสิ่งที่ทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณ พักจากเรื่องจริงจังเรื่องเครียดๆมาพักผ่อนมาหาความบันเทิงให้ตัวเองแล้วกลับไปทำต่อเนี่ย มันจะได้ผลนะครับ สุดท้ายมันจะได้ผลนะ ขอให้คุณหายเหนื่อยนะ ขอให้คุณหายเหนื่อยแล้วคุณกลับไปทำมันจะได้ผลดีกว่าที่คิดอีกครับ จะได้ผลดีกว่าที่คิดไว้นะครับ นี่คือเรื่องดีๆ สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ให้คุณนะครับ เรื่องดีๆสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ให้คุณ ก็คือ สิ่งที่คุณได้ลงมือทำเนาะสิ่งที่คุณลงมือทำไปแล้ว ลงมือทำไปแล้ว แล้วก็เครียดกับมันอยู่เนี่ย ลงมือทำไปแล้วงานไอเดียโปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ยที่คุณลงมือทำไปแล้ว แล้วก็เครียดกับมันอยู่ เครียดถึงขนาดต้องมาหาความบันเทิงให้ตัวเองบ้างเนี่ย มาพักผ่อนหาความบันเทิงให้ตัวเองบ้างเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ มันจะออกมาดีกว่าที่คิดนะครับ มันจะออกมาดีเลยนะครับ คุณทำได้นะครับ พักให้หายเหนื่อย แล้วมาคิดต่อ แล้วไอเดียมันจะบรรเจิดกว่าตอนที่นั่งเหนื่อยๆอยู่แล้วทำต่อนะครับ เหนื่อยแล้วพักบ้างนะครับ พักสักแป๊บหนึ่งก็ได้ หาเวลามา เอนหลังจิบเครื่องดื่มเย็นๆต้นไม่ได้หมายถึงแอลกอฮอล์นะต้นหมายถึงอาจจะเป็นโซดาหรือเป็นน้ำอัดลมอะไรก็ได้นะ ของหวานอะไรเงี้ย เอนหลังจิบน้ำกินขนมนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูซีรีส์สัก EP หนึ่งแล้วมาลุยต่ออะไรเงี้ย แล้วคุณจะรู้สึกได้ว่า มันก็ทำได้นี่หว่า ได้ผ่อนคลายบ้างมันก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับ นะ แล้วคุณจะรู้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อย่าลืมนะ ไพ่นะขึ้นมาเตือนคุณเลยนะ ไพ่ The Devil นะ คุณผ่อนคลายตัวเอง คุณหาสิ่งบันเทิงมาผ่อนคลายตัวเอง เพื่อให้ตัวเองดีขึ้น เพื่อที่จะไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำต่อเพื่อให้ตัวเองมีแรงไปทำสิ่งที่ต้องทำต่อ แต่ ไพ่ Devil ขึ้นมาเตือนว่า ถ้าคุณติดเล่นเกินไปนะครับ ถ้าคุณติดเล่นเกินไป ติดสิ่งนั้นจนงอมแงม คุณก็เสียการเสียงานได้เหมือนกันนะครับ พลาดเป้าหมายได้เหมือนกันนะ นี่คือ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้น ต้อนรับเดือนพฤษภาคมนี้ พักผ่อน ให้เพียงพอแล้วลุยต่อ มันจะสำเร็จนะครับ ขอให้คุณโชคดีครับ สวัสดีครับ